คือมันเป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วสำหรับผมเรารู้สึกแบบเกรงใจมากๆเลยพี่แบบในใจส่วนลึกของผมอะมันเกรงใจ เพราะว่า เราอะเกรงใจที่ว่าแฟนคลับ แล้วก็เรารู้สึกว่า แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่สบายใจเวลาแฟนคลับแฟนๆเอาตังมาแล้วก็เพื่อจะเหมือนว่าโจอี้เนี่ยไอ้ตังแล้วถ่ายรูปให้หน่อยแล้วสมมติถ้าผมไปทำมันจะดูแบบเฮ้ยเราเห็นแก่เงินหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าแบบเอาแบบความสบายใจทั้งสองฝ่าย ก็เราก็เนี่ยพี่ถือมือถือมาเลยผมถ้าผมร้องเพลงแล้วก็ผมไม่มีดีดกีตาร์หรือพิณพี่เอามือถือมาเลยผมอะเต็มใจถ่ายให้โดยที่พี่ไม่จะไม่ได้เสียตังค์เพราะว่า ซื้อโต๊ะเข้ามาดูซื้อบัตรเข้ามาดูผมแพงมากเลยนะพี่แต่ละงานแต่ละงานมันโต๊ะ4-5 พันอ่ะแล้วต้องมาเอาเงินมาให้ผมอ่ะมันผมว่ามันเอาเก็บไว้แบบใช้ชีวิตประจำวันตัวเองก็ได้แบบผมกลัวแบบเกรงใจนะครับจริงไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าแบบเหนือบาปกว่าแรงจริง ผมก็รับได้ เพราะว่า <laughs> จริงๆพี่เพราะว่าคือผมส่วนมากมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอะเกรงใจมากกว่าแบบ เวลาแบบสมมติเวลาไม่มีมือถือก็ตาม เวลาเอาเงินมาให้หน้าเวที เราเนี่ยแบบ เฮ้ยมันเกรงใจนะพี่เอาจริงๆมุมผมเกรงใจ ผมก็เลยแบบเกรงใจผมก็เลยต้องเดินไปรับจริงๆผมอ่ะ ก็จริงแบบไม่เป็นไรเลยนะพี่ๆมาดูไม่ต้องเอาแบบเขาเรียกว่าทิปหรืออะไรให้ผม แต่ถ้าเอามาผมก็จะเอาไปทำบุญ ก็แบบน่าแฟร์ๆกันไปก็ผมว่า เอาความสบายใจของทนดีกว่าครับครับทิปก็ให้ได้ปกติแบบ ถึงแบบทิปให้ผมก็เต็มใจรับถึงแบบไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรแบบผมว่าทุกคนซื้อบัตรมาดูผมอะผมว่า ทุกคนที่ซื้อโต๊ะซื้อบัตรในร้านอะ เขาคือแบบแรงสำคัญของผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมอยากให้เขาได้รับจากผมอย่างเดียว เขาให้ผมมาเยอะแล้ว ให้แบบมาดูซื้อบัตรมาดูให้มาเยอะ จนปีเนี้ยผม ได้มีโอกาส เล่นคอนเสิร์ตเก็บตังค์ทำบ้านให้ตาให้ยายได้ มันก็เพราะพี่ๆที่มาดูคอนเสิร์ต เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแบบการให้ตังค์ให้อะไรหน้าเวที มันก็เลยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเกรงใจมากๆ เพราะว่าแบบพี่ๆให้ผมมาเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยอย่างยกตัวอย่างอย่างคุณเบิ้ลพี่ก้องอะไรแบบนี้เขาก็ทำดีมากผมอันนี้ผมเห็นด้วยผมก็เห็นด้วยกับพี่เขาที่เงินทุกบาทสตางค์อ่ะเอาไปทำบุญเนี่ยผมก็ ว่าเออถ้าเราผมก็จะเผื่อถ้ามันอันนี้ไม่ได้เราก็จะปรับแบบนั้นว่าเงินที่ได้มาก็จะเอาไปทำบุญเผื่อแบบความสบายใจได้ทำบุญด้วยจะได้แบบเออสบายใจทั้งสองฝ่ายโอ้ไม่ครับไม่เลยไม่เลยคือผมเนี่ย
โจอี้อย่าง
ผมมาเดินผมไปเดินไหนเดินไหนผมไปไหนมาไหนผมไม่เข้าถึงตัวยากเลยผมสบายชีวิตผมแบบบ้านๆนะครับแบบ ในหมู่บ้านเงี้ยแบบอยู่วันดีคืนดีพ่อกับแม่พาลูกสองคนโจ้โยดกริ่งโจอี้ถ่ายรูปผมก็ยังแบบถ่ายแบบเจอแบบมันเป็นแบบ แค่แบบว่าผมรู้สึกแบบกลัวแบบไม่สบายใจครับ
แค่เกรงใจเนาะ
เกรงใจเพราะว่า คือแบบทุกคนไม่ต้องแบบให้เงินผมก็ได้ตอนแบบขอถ่ายรูปอะ
อืม
กล้องมาได้เลยถ่ายได้เลยครับแบบคือไม่ต้องเกรงใจนะครับ